โปรเจกต์อะไรบ้างของนิว
อัปเดตปีนี้เหรอครับจริงๆตอนแรกอะวางไว้ประมาณ สามสี่ โปรเจกต์แต่ทีเนี้ยพอโควิดมันมาเนาะมันก็เลยแบบ เพี้ยนไปหมดเลย
อืม
ตอนนี้กลายเป็นว่า จะน่าจะเหลือแค่ประมาณสองถึงสามละ
อ่ะเซเว่น
ก็คือ Seven Project ตอนนี้ถ่ายค้างอยู่เพราะว่าโรงเรียนกับมหาลัยไม่เข้าท่าไม่ให้เข้าถ่ายไม่โลโลไม่ใช้ไม่ได้
อ่าใช่ อ่าอ่า
แล้วก็มีเชือกป่านที่จะเริ่มเปิดกล้อง
อ่า
น่าจะเดือนสี่
อ่า
คือหลังโควิดสักนิดนึงจะได้แบบถ่ายได้ต่อเนื่อง
อันนี้คือแน่นอนแล้วใช่ไหม
แน่นอนละครับนี่แน่นอน
เพราะเราเลื่อนมาแล้วนะ
ถ้าโควิดไม่แบบตุ้มใหญ่อีกรอบนึงนะอันนี้ไม่น่าจะไม่น่าเลื่อนละก็คือเมษา
ก็คือมีสองโปรเจกต์นี้
ตอนนี้ใช่ครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นโปรเจกต์ที่รับจ้างผลิตข้างนอกซะมากกว่า
อืม อืมอย่างเซเว่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอธิบายหน่อย
เซเว่นอ่ะแรกเริ่มเดิมทีเลยเรามองว่าเราอยากทำแค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากทำเพลงให้เด็กๆเฉยๆเจ็ดคนแล้วทีนี้เราก็นั่งคิดว่า ถ้าทำเจ็ดเพลง ก็ต้องมีเจ็ด เอ็ม วี เจ็ดตัว ออกกองประมาณเจ็ดถึงแปดวันก็เพิ่มอีกสัก สองสาม คิวแล้วได้เป็นซีรีส์มินิซีรีส์ไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยทำเป็นเอาเพลงมาขยายเป็นซีรีส์หนึ่งตอนต่อหนึ่งเพลงมันก็เป็น
อืม อืม อืม
เจ็ดเพลงเจ็ดซีรีส์เจ็ดตอนแล้วก็เจ็ดคู่อะไรเงี้ยครับ
ตอน อืม
ก็เลยใช้ Seven Project
มันยากมากเพราะมันดูเป็นโปรเจกต์ยิ่งใหญ่เหมือนโปรเจกต์ฉลองบริษัทเราเลยนะ
จริงๆตอนแรกอะมองว่าเป็นโปรเจกต์เล็กๆทำไปทำมามันเริ่มไม่เล็กเท่าไหร่
อ่า เออเออ
ยากไหมจริงๆไม่ยากครับเพราะว่า พอทำเป็นซีรีส์แต่ละตอนนะครับก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดเรื่องเลยนะเจ็ดตอนคือเจ็ดเรื่องเจ็ดคู่
คือเจ็ดคู่ไปเลย
ใช่ครับเจ็ดคู่ไปเลยเจ็ดเรื่องละคู่เรื่องละคู่เรื่องละคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอทำแล้วรู้สึกว่าสนุกเพราะว่าได้ทำอะไรที่เยอะขึ้นเหมือนแบบ จากที่เราไม่เคยทำชายหญิงเราก็ได้ทำชายหญิงไม่เคยลองทำหญิงหญิงก็มีแตะดูบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมก็คือรวมอยู่ในเจ็ด
อยู่ในเจ็ดใช่
จริงๆสุดเจ็ดเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
โหมันแยกหมดเลยอะคือแต่เรื่องอย่างที่บอกว่ามันไปตามเนื้อหาไปตามเพลงว่าเพลงถ้าเพลงเศร้าเนื้อเรื่องก็จะเศร้าหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเพลงที่แบบ
อืมอืม
แอบรักหลงรักอะไรเงี้ยก็จะเป็น feel แบบน่ารักใสๆเด็กมัธยมอะไรเงี้ยก็มี
อืมเริ่มจากเพลงก่อนทำเพลงยังไงบ้าง
เริ่มจากเพลงก่อนใช่ไหม เริ่มจากเราอยากให้เด็กๆแต่ละคนเล่าเรื่องในมุมไหนซะมากกว่าครับคือก็มีคุยกับเด็กบ้างอย่างอย่างของบุญอย่างเงี้ยก็จะคุยตลอดว่าบุญชอบเพลงเศร้าโอเคเราก็บอกว่างั้นเราจะเล่าเรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอย่างของตัวเพิร์ธกับแปนอย่างเงี้ยเราก็ให้โอกาสน้องเต็มที่ในการที่แบบ อยากทำแนวไหนอยากได้เนื้อหาแบบไหนอันนี้ให้น้องเป็นคนโรยไอเดียมาเลย
อืมอืม
โดยที่เราแบบไม่ได้ปิดกั้นน้องเลยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเอา story น้องมาเขียนเป็นเพลง
ใช่เอาที่น้องอยากเล่าของตัวเองอะไรเงี้ยมามาเขียน
อืม อ่ะแล้วถ้าเป็นแบบหญิงชายล่ะเป็นแนวใหม่ของเราบ้าง
อย่างหญิงชายของอย่างของแปลนอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราจับแปลนมาเล่นกับผู้หญิงครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ให้แปลนเลือกเหมือนกันว่าแปลนแปลนอยากอยากพูดเรื่องอะไร
เราพูดเสียงอย่างนี้เลยหรือเปล่า
นี่ถามแปลนแปลน
ไม่
เพลงอ่ะแปลนอยากได้แบบไหนอยากเล่าเรื่องแบบไหนให้ให้ลองโยนไอเดียมาแล้วเดี๋ยวเราไปต่อยอดให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ แปนเอาแปนว่าคุณแปนว่าไง
แปนแปนแปนก็บอกว่าโอเคพี่เดี๋ยวส่ง ref ให้แล้วน้องก็จะแบบพยายามหา ref ที่น้องอยากได้อะส่งมาแล้วเราส่งต่อพอดีว่าโอเคอยากได้ feel นี้แล้วก็เนื้อเรื่องก็คุยกันว่างั้นเอาเรื่องแบบไหนดีเรื่องแบบ ปากเก่งไหมอะไรเงี้ยเก่งไปเรื่อยจริงๆแบบหงออะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
แต่มันเป็นคนขี้นอยมันเป็นคนขี้นอยขี้น้อยใจใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่ฮะ
เออ
สุดท้ายก็แบบเมื่อไหร่กูจะเลิกเก่งสักทีวะเพราะสุดท้ายพอทำตัวเองเก่งแล้วก็แบบ
เออ เออเออ
ก็ fail เก่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆมันยากมากกับการที่ให้แปนมารับบทที่ไม่ใช่สิ่งที่แปนเคยเป็นมาก่อน
ไม่ยากขนาดนั้นคือ ด้วยความที่อย่างเด็กๆเบอร์รักอย่างเงี้ยครับอย่างเพิร์ธอย่างแปลนหรืออย่างบูมพีคเงี้ยที่เราเคยทำงานกันมาก่อนเราจะเหมือนแบบ รู้ว่าจะต้องคุยกับน้องยังไงต้องต้องพูดกับน้องยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทำงานด้วยกันง่ายมาก
อืมอืม อืมแต่แฟนคลับเขาล่ะ
จริงๆนี่ว่าแฟนคลับเข้าใจนะเพราะว่า
อืม
มันเป็นการทำงานแล้วรู้สึกว่า น้องเองก็ได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆได้ลองเล่น character ใหม่ๆได้ลองเล่นกับคนใหม่ๆที่แบบมีโอกาสต่อยอดไปได้อีกอย่างเช่นสมมุติว่า คือนิวก็คุยกันกันที่ตอนที่น้องบอกว่าเอ้ยไม่รับวายใช่ไหมมีอยู่ช่วงนึงที่น้องน้องทั้งมีนทั้งแปลนอะไรเงี้ยไม่รับวายขอขออนุญาต
อ่าใช่ใช่ใช่
mention นะครับ
อ่าครับ
<laughs> เหมือนก็คุยคือจริงๆอ่ะก็ไม่เชิงว่าไม่รับขนาดนั้นนะครับคือถ้าบทมันน่าสนใจจริงๆอ่ะน้องก็รับอืมแล้วทีนี้พอมาอันนี้เราก็รู้สึกว่าแปลนลองดู
อ่า
เราอยากทำชายหญิงมาเล่นให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแปนก็โอเคแปนไม่ได้ติดเพราะถ้าเกิดว่าต้อง
เออเออ
ถ้าต้องเล่นชายชายอีกแล้วแยกคู่ที่ไม่ใช่มีนะน้องก็น้องก็ไม่อยากเล่นอืม
อ่าอ่า อ่าเข้าใจเออแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยชายหญิงอ่ะมันทำยากมะสำหรับความเป็นแฟนเพราะว่าคนจะติดภาพแฟนว่ามันจะต้องแบบ
งุยงุยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หน้าทนุถนอม
เฮ้ยเรื่องนี้ก็ก็เปลี่ยนบทอยู่นะแปนก็จะแบบไม่ได้งุยไม่ได้อะไรแล้วก็มันแบบ
อืม
ดูดู boy ขึ้นมาดูแบบโตขึ้นดู
อืม
ดูไม่ไม่ใช่แคร์ดูไม่ใช่แคร์เลยอืม
น้องแงงเกิน อืมก็คือเปลี่ยน character ไปเลย
เปลี่ยน character ไปเลยใช่ครับ
มันยากมากลัวคนจำภาพเดิมของแคนมากับแปนมา
ไม่ยากขนาดนิวอยู่กับแคนมาตั้งนานนิวรู้สึกว่า ก็ก็ไม่ได้ติดภาพแคนใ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 นเรื่องนี้
แต่ชีวิตแปนกับแคนมันต่างกันมากเลยนะ
ใช่เอาจริงๆถ้าคนไม่รู้จักอะ
ใช
นิสัยแปน่ ในเรื่องเอาบังเอิญรักนะ
น่ารำคาญนะ
แปลนอะ คือคล้ายๆติน
อ่าใช่
ส่วนมีนอะจะคล้ายแคน
อ่า
อีสองคนเนี้ยมันสลับกันอยู่เพราะมีนเวลาคัดปุ๊บข้างนอกจอคือแบบ
เอาสลับกันอยู่เหรอ
งุยงุยเล่นเล่นเออสไตล์มันชอบแย่ชอบงุยอะไรเงี้ย
อ่า แปนจะมีความเป็นผู้ใหญ่
แปนจะมีความผู้ใหญ่กว่าจะมีความโตความนิ่งกว่า
ในความขี้แต่ขี้น้อยที่สุด
แต่ขี้นอยที่สุดจะไม่ขี้นอยหรอกคิดมากน้องเป็นคนแบบแคร์แคร์เยอะแคร์แบบแคร์ไปหมดแคร์ทุกคนแคร์เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ แค่นอนไม่หลับก็คือจะตื่นมากลัวตายกดไหลย้อน
เออจริง
<laughs> อ่ะส่วนเพิร์ธล่ะ
ของเพิร์ธเอง จะกลับมาเป็นวัยใสหน่อยก็จะย้อนไปให้เพิร์ธเล่นมัธยมแบบเป็นเป็น
อืม
puppy love
อืมอันนี้คือเป็นชายชายหรือเป็น
เป็นชายหญิงครับชายหญิงเหมือนกันคือตอนนี้ทั้ง
อืม
เด็กๆทุกคนที่ที่เราทำงานด้วยกันมาซีรีส์วายเนาะเราอะถ้าเกิดว่า ถ้าจะเล่นชายชายเราคงไม่จับเขาไปเล่นกับคนอื่นเพราะว่าเราเราสร้างคู่เขามาใช่ป่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ถ้าจะเล่นชายหญิงอ่ะก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับอย่างเพิร์ธก็เลยแบบน้องก็ไม่ได้ติดถ้าต้องไปเล่นชายชายน้องก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คู่เดิมที่เคยเล่นหรือ
อืม
partner เดิมน้องก็ไม่ได้อยากอยากไปเล่นกับคนใหม่ใช่ใช่ครับ
บังคับ อ่ะแล้วเหลือใครอีกมีคนอื่นไหม
ไม่มีแปลมีเพิร์ธใช่ไหมมีบุญเปรมคู่หนึ่ง
อ่าพูดเลย
บุญเปรมบุญก็เป็น feel แบบ ผู้ชายเสียสละอะไรเงี้ยสุดท้ายมานั่งเจ็บเองอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
ก็จะแบบ เศร้าๆอันนี้จบเศร้าจริงๆอะตอนแรกตอนเขียนจริงๆอะจบเศร้ามากๆมากๆมากๆเลยแล้วก็เหมือนแบบ เดี๋ยวแฟนคลับฆ่าตายอะไรเงี้ยกลัวแฟนคลับมาเผา
ร้านนี้ไม่อยู่ถึงนะถ้าซีรีส์
เออ
on อ่ะ
นี่ก็เลยแบบ
เออ
ไปคุยตอนบทเสร็จแล้วด้วยนะแบบเพิ่มซีนสุดท้ายละกันให้แบบครับ
จบเศร้านี่คือมีคนตายหรือว่ายังไง
ไม่จบเศร้าแบบตอนแรกอะแบบไม่สมหวังไง
อ๋อ
ก็เลยแบบโอเคเราปรับเพิ่มนิดนึงแล้วกันให้มันแบบเออ happy หน่อยละกันอะไรเงี้ยกลัวกลัว
เสิร์ฟนิดนึง
เสิร์ฟนิดนึงเสิร์ฟนิดนึง
แสดงว่าเราก็กลัวตรงนี้เหมือนกัน
จริงๆเมื่อก่อนอ่ะไม่เคยไม่เคยซีเรียสเรื่องนี้นะเพราะอย่างทำเบอร์รักหนึ่งเนี้ยพูดตินแคนจะไม่สมหวังใช่ไหมเรารู้สึกว่า
อ่าอ่า อ่า
ความรักมันไม่ใช่เรื่องสมหวังตลอดเวลาคือในความคิดเราตอนนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคู่นี้จบ
ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่
happy บ้างคู่นี้จบ bad ending บ้างคู่นี้จบแบบ เปิดไปเปิดบ้างเนี่ยให้มันมีหลากหลายรสแต่กลายเป็นว่า <laughs> พอพอ sad พอ bad ending อย่างเงี้ยคนก็รู้สึกว่า มันค้างมันคาแล้วรู้สึกว่าโอเคงั้นเราเติมให้มันเต็มก็ได้อะไรเงี้ยก็เหมือนเอาเอาคอมเมนต์เก่าๆแล้วก็โอเค
อืม
ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอีกอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมเมื่อกี้เห็นที่นิวพูดว่านิวบอกว่าไม่อยากให้คนเคยคู่กันแล้วแล้วพอเขาไม่เล่นกันไม่อยากให้คนเนี้ยไปคู่กับคนอื่นเพราะอะไรอ่ะ
อืม ส่วนตัวนิวคือนิวไม่ได้ติดขนาดนั้นเพียงแต่ว่า เราติดภาพของเราเองเฉยๆตัวเราเองนะเพราะว่าเหมือนเรา
อืมอืม
เหมือนจากคนไม่เคยรู้จักกันแล้วเราจับเขามาเป็นคู่
อืมอืม
มาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า ถ้าต้องไปแยกโดยที่แบบ คู่เก่ามันยังไปได้หรือใดๆก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มัน มันมองได้หลายมุมมันมองได้ทั้งไม่ให้เกียรติคู่เก่าหรือเปล่าหรือ ดังแล้วแยกวงหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้รู้สึกว่าอืม ไม่อยากให้คนคิดแบบนั้น
อืม
มากกว่าเพราะเราถือว่าอ่ะเราทำมาตั้งแต่ Love Sick ถูกปะคนก็มองว่าทำมาตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่รู้อีกหรออะไรเงี้ยเออเราก็พยายามแบบ
อ่าอ่า อ่า
safe safe เท่าที่ safe ได้เออ
เหมือนก่อนหน้านี้เราทำใน safe zone ของเราแต่พอมีกระแสมาเรื่อยๆเราต้องฟังมากขึ้นหรือว่ามันต้องเฉลี่ยยังไง
ใช่ใช่ ก็ฟังมากขึ้น ฟังมากขึ้นอะไรที่อะไรที่ make sense แล้วทำได้แล้วก็พยายามปรับแต่อะไรที่บางเรื่องที่มันเกินขอบเขตไปอะไรเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้
มันทำให้รู้สึกกังวลใจมาเพราะด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเก่าตามอารมณ์ตามความรู้สึกตาม feeling ของเรามาตลอดแต่อยู่ดีพอนะวันเนี้ย มันมีองค์ประกอบเพิ่มมากขึ้น
นิดนึงครับ คือด้วยความจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องคู่วายหรอก เอาจริงๆตอนนี้ไม่ว่าจะไปทำเรื่องไหนก็แล้วแต่ต่อให้ไปทำชายหญิงหรือใดๆก็แต่ตอนนี้กระแสสังคมไทยนี่ต้องบอกว่าโซเชียลมันแรง คือทุกเรื่องเป็นเรื่องผิด
อืม
ไปหมด เหมือนแบบ
อ่ะเข้าใจ
สมมติว่าทำเป็นเรื่องโจ๊กอย่างเงี้ย เราทำเพื่อแบบเสิร์ฟความ comedy กลายเป็นว่าต้องมานั่งซีเรียสว่า
บูลลี่
จะเป็นการบูลลี่หรือเปล่าทั้งที่มันแบบ
อืม
มันไม่ถึงแบบนั้นตอนทำก็ไม่คิดถึงแบบนั้นอะไรเงี้ยกันว่าตอนเนี้ยทุกๆซีนเราต้องกรองก่อนถ่ายแบบเปลี่ยนคำพูดหน้าเซตแล้วเฮ้ยคำนี้ไม่ได้เดี๋ยวคนจะตีความอีกแบบนึงก็จะมีตรงเนี้ยมากขึ้นมันก็มองว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่าการไปสุดมันก็อาจจะไม่สุดแต่คนก็มองว่าไปสุดได้โดยที่ไม่ต้องบูลลี่ก็ได้อะไรเงี้ยแต่มันก็
อืม อืม
ถ้ามองว่ามันเป็นเรื่องโจ๊กอะมันก็จะโจ๊กไงแต่ว่าถ้ามองว่ามันแบบซีเรียสเกินมันก็แบบ เราดูสื่อเราเสพสื่อเพื่อความบันเทิงอะเราไม่ได้เราไม่ได้อยากเสพสื่อเพราะเรามานั่งเครียดต่ออะไรเงี้ย
ไม่ได้มานั่งคิดตามหรือมันขนาดนั้น
เออเออเออแต่ว่าตอนนี้คนคิดแบบนั้นเยอะขึ้นเราก็ต้องปรับตัวมากขึ้นเหมือนกัน
อืม อย่างปีนี้มันมีซีรีส์วายหลากหลายแนวมากขึ้นของนิวจะเปลี่ยนไปมั่งมาขนาดไหน
อืม ของนิวเปลี่ยนไหมนิวไม่เปลี่ยนครับยังยังทำตาม step เด
ตามความรู้สึกิเรา
มใช้ความรู้สึกเราในในเรื่องใน feeling ของของ mood ซีรีส์ที่เราเราเรารู้สึกว่าเราอินและเรา
รั้วมหาลัย อ่า
อยากอยากเผยแพร่มันอยากทำมันออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามคือตอนนี้ติดดราม่าคือติด
อ่า
พอทำได้แดงแล้วมันดราม่าใช่ไหมรู้สึกว่าการทำดราม่ามันสนุกอะ
อืมแต่บังเอิญรักก็ดราม่าหนักแบบ
ก็เลยรู้สึกว่าชอบการทำดราม่าแล้วตอนนี้ติดติดติดสายดราม่า
แต่บางแต่แต่แต่สาววายอาจจะไม่อินเพราะสาววายจะดูก็อ่ะฟิงฟิงฟุ้งฟิงนิดนึงอ่ะ
ภาษาวายจะไม่ ใช่ใช่ใช่ฟูฟีนิดนึงแต่ว่า
เออ
ต้องมีปีสักเรื่องของต้องมีอย่างน้อยปีสักเรื่องหนึ่งก็ได้แบบขอมีดราม่าสักสักหน่อย
เหมือนเป็นที่ปลดปล่อยของฉัน
เออมันมันรู้สึกว่าพอเราทำขยี้ความรู้สึกคนดูแล้วคนดูอินแล้วรู้สึกว่าเรา success ในในการกำกับ
เออ
สมมติว่าเรากำกับกำกับเราให้คนอินตามได้ร้องไห้ตามได้แสดงว่าคนดูเขาอินเราก็รู้สึกว่าโอเคเราถ่ายทอดมันออกมาแล้วแบบคนคน get นะ
ระหว่างดราม่ากับ love scene คิดว่าไหนมันน่าจะสำคัญมากกว่ากันสำหรับนิว
สำหรับนิวต้องดู main point ก่อนอะคือว่าว่าอะไรที่มันจำเป็นบ้างอะไรเงี้ย
ต้องเป็นพลอยเลยเป็นคู่ชายชายเป็นเป็นวาย
จริงๆตอนเนี้ยพยายามพยายามฉีกเหมือนกันพยายามหาเรื่องชายหญิงทำแต่ว่า
เพราะ
คือนิวคุยกับผู้ใหญ่กับค่าย อยู่พักหนึ่งแล้วว่าแบบอยากทำชายหญิงทำชายหญิงอยากทำมาสองปีแล้วแต่เขาเขาก็บอกว่าหาเรื่องมาทำสิเขาไม่ได้ห้ามแต่เราก็แบบเราฉันต้องทำเรื่องอะไรนะ
เออ
ทำเรื่องอะไรมันถึงจะแบบ คนจะชอบนะเราไปไม่ถูกไงเราก็แบบ ถ้าพี่มีอะไรเสนอเอามาให้นิวทำอ่ะแบบนั้นน่าจะง่ายกว่าที่แบบเราจะหา
คือก็คือยื่นโจทย์มาให้เราแล้ว
ยื่นโจทย์มาให้น่าจะง่ายกว่าเพราะเราแบบ
อืม
ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะเออแบบ
อืม
ทางไหนดีวะอะไรเงี้ยเออ
อืมแล้ววันนี้การที่การทำให้เขามาจับเป็นคู่กันอ่ะมันยากมากแล้วให้มัน popular อย่างบุญเปรมอย่างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆว่าไม่ยากหรอกครับคือสุดท้ายแล้วมันมันคือ คือนิวไม่รู้ว่าที่อื่นอ่ะเขาทำยังไงแต่ว่าของนิวอะนิวเน้นความแบบ
อืม
personality จริงๆของของตัวเด็ก
อืม
เองว่า ตัวตนน้องเป็นแบบนี้ character น้องเป็นแบบนี้เอ่อนิสัยน้องเป็นแบบนี้ก็ปล่อยให้น้องเป็นไปแบบนั้นอยู่กับคู่เขาแบบเขาสนิทกันจริงๆเขาเล่นอย่างบุญเปรมอย่างเงี้ยก็เล่นกันจริงๆอย่างซันต้าเอิร์ธอย่างเงี้ยก็แบบไปไหนด้วยกันตลอดจริงๆเล่นด้วยกันตลอดจริงๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเสิร์ฟความ
อืม
real ของ ของของความสัมพันธ์มิตรภาพของตัวเด็ก
คือเราจะหมายถึงว่าเราไม่อยากบังคับเขาตั้งแต่แรก
มากกว่า ใช่เพราะว่านิวไม่เคยไม่เคยบอกไม่นิวบอกเด็กตลอดว่า ทำเท่าที่อยากทำไม่ต้องไปพยายามทำที่มันแบบ
ไม่ต้องเสิร์ฟ
เพราะสุดท้ายอะพอทำถ้าเราฝืนทำอะแรกๆมันไหวแต่พอไปนานๆแล้วคนมันต้องการมากขึ้นมากขึ้นอะมันจะเริ่มไม่ไหวเราก็บอกว่าเอาทำที่แบบ
อืม
เป็นธรรมชาติของตัวเองก็พอ
อืมอืมอ่ะเชือกป่านเป็นยังไงบ้าง
เชือกป่านตอนนี้บทใกล้จบแล้วพอพี่แก่ป่วยช่วงต้นปีแบบป่วยมาเป็นเดือนเลยแล้วก็ ตอนนี้อัปเดตเรื่องสปอนเซอร์เรื่องช่องทางเรื่องบทอะไรกันใกล้จะใกล้จะเรียบร้อยแล้วครับ
รู้สึกไงบ้างแค่มันมีแค่ชื่อโปรเจกต์ออกมาคนก็รู้สึกว่าอยากดูต่อแล้วเพราะว่าเหมือนว่าคู่นี้มันได้ไปต่ออย่างเงี้ย เหมือนสามารถต่อยอดได้อะ
อืมอืมตัวนิวก็อยากเห็นเหมือนกันคือด้วยความที่ปกติเราทำจากนิยายที่มันจบมาแล้วใช่ไหมเราก็จะรู้เรื่องประมาณหนึ่งว่านี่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 มันจะเป็นอย่างนี้แต่กับเชือกป่านอะมันมีแค่ตัวละครสองตัว
อืม นึกภาพออก เออ
กับเส้นเรื่องสรุปเหมือนเหมือน synopsis ย่อๆเรื่องย่อมานิดนึงว่าแบบนี้นี่นะเราก็แบบอยากเห็นตัวเต็มเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงตัวเราเองก็อยากเห็น
อ่า เออ คนเลยมองว่ามันจะมีดราม่าเยอะไหมเพราะส่วนมากภาคสองซีรีส์วายจะเน้นดราม่ากันแบบ ชงเชงเชงเม้งเลยเนอะ
จริงๆ อันเนี้ยไม่ถือว่าเป็นไม่เป็นซีซั่นสองจริงๆ เป็น spin-off เลยที่แบบ
อืม
เล่าเรื่องคนละเส้น กับกับด้ายแดงสมมติว่าด้ายแดงอะไทม์ไลน์วันที่หนึ่งมันคือเล่าดินพามใช่ไหม
อ่ะ อ่ะใช่
จมจบด้ายแดงละวันที่ร้อยสมมุติเชือกป่านมันก็มาเล่าวันที่หนึ่งใหม่เหมือนกัน
วันที่หนึ่งของ
ของด้ายแดงแต่ว่าเป็นเล่าฝั่งวินทีม
อ่า อ่าค่ะของวินเปรม
เออเหมือน เหมือนมันเป็นสองเส้นขนานกันด้ายแดงกับเชือกป่านอะไรเงี้ยเออมัน feel นั้นมากกว่า
ฉากว่ายน้ำมันต้องมีสิฉันว่า
สระว่ายน้ำต้องมีใช่ครับเพราะว่าเกิดเรื่องที่ชมรมว่ายน้ำเยอะแยะมากมายเลยครับ
ใช่เพราะว่ามันต้องมี เออเพราะว่าเออเป็นดูว่ายน้ำน้อยไปในเรื่อง
ว่ายเยอะมากครับตอนนี้ก็เลยบอกว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วบอกว่า จะถ่ายช่วงเมษานะมีเวลาสองเดือนไปฟิตหุ่นมา
เธอให้เขาเลือกอะไรระหว่างฟิตหุ่นกับมีแก้ม
อุ้ยของเปรมดิวต้องการอยากได้สองอย่างเลยอ่ะ
โอ้ยไปถามมันไปถามมัน
แต่ทุกวันเนี้ยทุกเดือนเนี้ยเปรมมันจะบอกว่า
เออ
อ้วนแล้วเนี่ยอ้วนอ้วนตรงไหนอ่ะอ้วนตรงไหนจริง
อ้วนอะไรเมื่อกี้เจอบอกว่าบอกว่าไหนซาลาเปาไปไหนบอกก็เมื่อเช้าไงบอกก็มันนอนเต็มที่ก็ต้องซาลาเปาไง
จริง นี่แบบเปรมมันไม่มันไม่มีแล้วอยากได้ทีมแบบ
เออเออ
ยุยยุยอ่ะมันน่ารัก
เออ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 
เออ
คือยังไงเราต้องเลือกยังไงระหว่างแก้มกับซิกแพคเราจะเอาอะไรก่อน
นี่บอกว่าเอาทั้งแก้มทั้งซิกแพค
เออ
บอกว่าไปทำมาจะมีพุงก็ยอม
อ๋อเหรอ
เออนี่แบบมีพุงก็ยอมขอมีแก้มไว้ก่อน
อ๋อแสดงว่าแก้มยุ้ย
แก้มยุ้ยมันน่ารักเออมันน่ารักมันน่ารัก
ซาลาเปาของเขาโอเคอยู่ เออ แล้วส่วนในแง่ของพี่บุญนะ
ของพี่บุญไปฟิตอีกเยอะเลยครับนี่แบบ ผอมแล้วนะผอมแล้วนะ
นี่ผอมหนักกว่าเดิมอีกแล้วนะ
เออนี่บอกผอมแล้วนะผอมไปฟิตบุญก็ชอบเถียงว่า ผอมอะไรน้ำหนักขึ้นแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
นี่ก็แบบเนี่ยมาละพูดถึงเนี่ยกรินทาเลย
นี่ไงบุญนี่ไงเออ
กรินทาเลยเนี่ยเห็นว่ามันผอมลง
เออ
มันผอมจนผอมจนแบบ
เออ
ให้มัน
เปเปมานี่แป๊บนึงเปมานี่หาพี่ก่อน เปมาฟังพี่นิวก่อนฟังพี่ก่อนว่าพูดอะไรอยากได้อะไร
เออ จริงๆของเปรมเราอยากได้แบบ ความเป็นแก้มอะ
อ่ะ
ความเป็นแก้ม
ไม่เอาแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
เออ
เห็นไหมบอกแล้วไหม
พี่เขาให้เลือกระหว่างแก้มกับซิกแพค
เลือกแก้ม
เปรมจะเอาอะไร
เอาซิกแพค
นี่เลือกแก้ม
เออ
ตี้เอาอะไร
อาร์ตี้
แก้มกับซิกแพค
เอาแก้ม
เอาแก้มหรือแก้มซิกแพคเอาอะไรอาร์ตี้
ซิกแพคมันต้องถอดโชว์แก้มไม่ต้องโชว์ อะไรนะ
แต่เขาจะเอาแก้ม
ซิกแพคลูก
กล้าบอกแก้มก็ต้องแก้มสิพี่
เออ
เมื่อกี้มึงบอกว่า เป็นคนไม่เข้าข้างน้องเลยอ่ะ
ถ้า ปาร์ตี้ปาร์ตี้จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเอาซิกแพคอะลูกมึงต้องโชว์เลยนะ
อืม
อ้าว
มีซีนว่ายน้ำ
เอ
มีซีน
อ
อ่าและแก้ม
ขอวีไลน์ด้วยนะ
ฮะ
แก้มเดี๋ยวมันไม่ continue เพราะมันเป็นเริ่มวันด้ายแดงวันที่หนึ่งเหมือนกันนะ
เออมันเป็นเรื่องที่ เดี๋ยวมันต้องใช้ flashback ของเดิมไง
ใช่เพราะมันด้ายแดงวันที่หนึ่งเนี่ยเชือกป่านต้องวันที่หนึ่ง
นี่ก็ต้องวันที่หนึ่งเหมือนกัน
นี่ตอนนั้นน้ำหนักเจ็ดสิบสามเลยนะ
งั้นถ่ายได้เลยใหม่ได้ปะ
เอาเจ็ดสิบหกสิบห้าหกห้าตอนนี้เท่าไหร่
อ๋อ
ตอนนี้หกสิบ
กว่าจะส่งข้อมูลแล้ว
หกห้าหกห้า
อ๋ออ๋อ
ก็มา
หกห้าเราไปเล่นให้ฟรีให้เล่นให้นะ
หกห้าโอเค
เออเครียด
ผมว่า
สมมุติว่ามันเหมือนกันไง
เหมือนกันยังไงอะสมมติสมมติหรืออย่างนี้เหรอ
<laughs>
มีทั้งแก้มมีทั้งนี่ไง
อันนี้เขาอันนี้เขาขึ้นเยอะกว่าเดิมนะ
แรงนะ
อยากอยากส่งรูปให้ดูตอนรู้จักกันสองสามปีสี่ห้าปีที่แล้ว
เกลียด
เออเครียดมาพอพี่นิวบอกว่าอยากได้ทั้งสองอย่าง
ไม่เครียดครับ
เอ้ยเพราะมันกินง่ายมันกินเยอะ
ไม่เครียดเพราะมันกินง่ายมัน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 ง่ายกว่าการเดี๋ยวทำกล้าม
ใช่ไหมพองั้นเราแก้ม
อืม
เราเราต้องทำสิ่งที่ยากสิ
อย่าให้แฮชแท็กซาลาเปาที่หายไปกลับมาอีกนะ
จริง
โอ้ จะพยายามครับผม
เออ
นั่นแหละครับ
สงสัยต้องมาอยู่ร้านพี่นิวทุกวันแล้วแหละกินเค้กอะไรอย่างเงี้ยแต่กินฟรี
จะบอก จะบอกว่าทุกทุกวันที่ออฟฟิศวันไหนเข้าออฟฟิศอะไม่ออกกองจะทำเค้กทุกวันแล้วพนักงานก็จะกินเค้กกันทุกวัน
แล้วก็อ้วน
แล้วก็อ้วนขึ้นกันสิบโล
แต่ดูคนทำดิ
เอาคนเอ้ยแต่พี่นิว
เฮ้ยคืออ้วนขึ้นอ้วน
อ้วนขึ้นมาแล้วนะ
เออดูสดใสขึ้น
ขึ้นดูพุงดูพุง
เออ
เออมีพุงแล้วมีพุงแล้ว
เมษานะเดือนสี่
เมษาถ่ายนะ
ผมก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน <laughs> เอาจริงๆเดินเข้ามาถึงเปรมเปิดกล้องแล้วนะเดือนเมษานะอะไรเงี้ย
เมษานะ เออ
เออเขาบอกเรื่องนี้ถอดทุกฉากเพราะต้องว่ายน้ำอย่างเดียว
ใช่ อืม ถอดจริงหมดนะซีน love scene ก็ถอดจริง
อืม
ถอดจริง
ถอดจริงเพราะว่าผู้ผู้จัดการอยากดู
แรงเนาะแรง
เฮ้ย
ดูเขากล่องสิ
อุ้ย
มันต้องมีซีนอย่างนี้
ปกติอะซีนที่แบบเปรมใส่เสื้อนักศึกษาไม่เคยมาอยู่หน้ามอนะ
ไม่มาด้วยเหรอ
ซีนไหนถอดเสื้อปุ๊บมาปั๊บเลยอะแบบ
กลัวพุงปิ้น
อ่ะมันก็ต้องเช็คความเรียบร้อย
คือปกติผู้จัดการจะบอกว่าเฮ้ยมันเห็นเยอะไปอะปิดปิดหน่อยแบบนู่นนี่น่ะเอาอีกเอาลงอีกเอา
แสดงว่าถ้าเป็นชุดว่ายน้ำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่เราขาย art ไง
ให้ดูเป็นอาร์ตเอาเหรอ
ให้ดูเป็น art
เอาเหรอ
ใช่
นี่ถ้าไม่บอกพี่คิดไปแล้วนะ นิวฝากเลยนะว่าจะได้ดูยังไงปีนี้เอาเซเว่นก่อน
เซเว่นตอนนี้ยังยังไม่ทำอะไรมินิอันนี้บอกตรงแต่ว่าตัวเชือกป่านตอนนี้ครับคือน่าจะเป็นปลายเดือนหกอันนี้คือไม่เลื่อนแล้วเพราะ commit กับทางลูกค้าทั้งแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วว่าปลายเดือนหกต้นเดือนเจ็ดอ่าได้ดูแน่นอน
แสดงว่าได้ดู
ยกเว้นยกเว้นยกเว้นถ้าโควิดไม่มา
มันก็ต้องถ่ายคู่กันไปเลยนี่ควบกันเลยมาเชือกป่านกับ
ฮะ เซเว่นเหรอ
ใช่เพราะเซเว่นมันยังไม่ใช่มันยังไม่ถ่าย
เซเว่นถ่ายไปแล้วเหลือเหลืออีกนิดหน่อย
ถ่ายไปแล้วครับผม นิดหน่อย
เหลือนิดหน่อยเหลือมหาลัยล้วนๆเลยมหาลัยไม่เข้า
แสดงว่าถ้ามีนาเปิดก็ได้หมดเลย
ก็ได้หมดเลยใช่
หนึ่งคิว โอเคครับขอบคุณ
อืม
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ